สวัสดีครับ อัปเดตดินฟ้าพายุและสายลมหนาววันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 กันครับพี่น้อง เรามาเริ่มกันด้วยสายลมหนาวเลยนะครับ ในวันนี้ภูมิอากาศบ้านเราก็จะเต็มไปด้วยกองทัพ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ทยอยแผ่ลงมาเรื่อยๆต่อเนื่องไล่ลงมาตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนจนถึงภาคกลางบางส่วนกันเลยนะครับ ก็เปรียบเสมือนตอนนี้ประเทศไทยเต็มไปด้วย กองทัพของอากาศที่เริ่มเย็นและแห้งและหนักนะครับ มันก็จะช่วยไล่ความร้อนชื้นที่สะสมอยู่ จากฤดูฝนที่ผ่านมาโดยการปะทะหรือช้อนและก็กดลงให้ต่ำเตี้ยเลี่ยราดดินเหมือน ลักษณะประจำตัวของมวลอากาศเย็นของเขานะครับ ดังนั้นถ้าพื้นที่ใดมีลมหนาวเข้ามาเยอะหน่อย ก็จะเกิดการปะทะหรือช้อนอากาศร้อนชื้นมากหน่อยทำให้เกิดฝนตก ได้เช่นกัน เช่นพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอย่างเมื่อวานเนี่ยครับที่เชียงใหม่เชียงรายนะครับ เมื่อวานนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ในวันที่ 8 ที่จะถึงมวลอากาศเย็นก็จะกรีธาทัพเสริมแผ่เข้ามาระลอกใหญ่อีกระลอกหนึ่ง ซึ่งก็จะได้ความเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงถึงเส้นไอโซบาร์ที่ 1018 ถึง 1020 กันเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องตามแบบจำลองในคลิปของกรมอุตุนิยมวิทยาไทยนะครับ เห็นไหมครับ สีฟ้ามวลอากาศเย็นนะครับ ไหลลงมาเส้นไอโซบาร์ถี่มากนะฮะ ก็ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิลดลง และก็จะมีลมแรงตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ก็ คิดในแง่ดีๆฮะก็อีกทีก็คือเขาก็เหมือนเกาะกำบังป้องกันให้พายุ ไม่ให้พายุเข้าประเทศเรานั่นแหละครับคอยไล่คอยปะทะอากาศร้อนชื้นจากพายุให้จางหายสลายและอ่อนกำลังลงไป อ๋อนะครับ พี่น้องครับผมเกือบลืมไปก็มีข่าวแจ้งจากอาจารย์ดร.เสรีสุภราทิตนะครับ ผมไปดูที่เว็บไซต์ท่าน ก่อนจะไปดูความเคลื่อนไหวและปรากฏการณ์ของพายุโคนีกัน พี่น้องดู แบบผังจำลองน้ำท่วม หรือที่เขาเรียกว่า Flood Simulation เนี่ยครับในคลิปนะครับ อาจารย์บอกว่าพื้นที่ลุ่มต่ำริมมูลนะฮะริมมูลนี่คือริมแม่น้ำมูลใช่ไหมฮะได้แก่อำเภอโนนสูงอำเภอพิมายอำเภอชุมพวง ของจังหวัดนครราชสีมา ถ้าไม่มีการเร่งระบายน้ำในช่วงนี้อาจจะต้องอยู่กับน้ำจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนนะครับ ในพื้นที่ดังกล่าว เพราะว่าในวันพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าสภาพอากาศของประเทศเราก็ยังคงเสี่ยงที่ได้รับผลกระทบจากพายุที่ขึ้นฝั่ง และก็ที่สลายกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ พี่น้องในพื้นที่ที่อาจารย์บอกก็ระมัดระวังหมั่นสังเกตสถานการณ์น้ำเพื่อความไม่ประมาทนะครับพี่น้องสำหรับพายุโคนีเนี่ยพี่น้องดูโมเดลไปด้วยนะครับ ในวันนี้ฮะวันนี้ก็ตอนค่ำๆเลยครับวันที่ 5 พฤศจิกายนก็จะขึ้นฝั่งเวียดนามในรูปแบบ ดีเปรสชันอ่อนๆหรืออาจจะสลายกลายเป็นหย่อมแอลแล้วขึ้นฝั่งก็ได้นะครับเพราะว่ามันบริเวณเมืองกุยนอนนะฮะ ประเทศเวียดนามก็เหตุเนื่องมาจากว่าพายุถูกลมหนาวหรือมวลอากาศเย็นกัดเซาะจนไม่เป็นรูปเป็นร่างนะไม่เป็นวงกลมหมุนๆแล้วก็จึงไม่ทรงพลังเหมือนเดิมตามที่ผมเคยเล่าเคยอธิบายให้ฟังและก็ตามภาพนะฮะ แต่ทั้งนี้นะครับก็ยังคงส่งผลกระทบให้มีฝนตกได้ในพื้นที่ประเทศไทย เพราะอะไรล่ะครับพี่น้องก็เพราะว่าเศษซากเมฆหรือหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อม L หย่อมโลนะครับจากระบบ ลมของโครงสร้างพายุจะถูกลมตะวันตก ที่พัดมาจากอ่าวเบงกอลจากพม่านะครับพัดดูดดึงกระเซ็นกระสายเป็นกลุ่มๆเศษซากพวกนี้ครับพี่น้อง ถูกดูดด้วยลม ในระดับ 500 HPA หรือเฮกโตพาสกาลนะครับ มาถึงตรงนี้งงนะครับลมอะไรวะ500มาจากไหนอีกกันเนี่ย พี่น้องบางท่านบางคนก็ไม่ทราบนะครับผมขออธิบายต่อเนื่องอีกนิดหน่อยนะพูดถึงลมฝน หรือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่มีผลทำให้ เกิดเซลล์เมฆฝนได้นั้นนะแบ่งเป็น3ระดับนะครับพี่น้องนั่นก็คือ1มรสุมกำลังแรงนะฮะมีลมที่ระดับ300 HPA หรือเฮกโตพาสกาลเนี่ย ก็อันนี้จะทำให้เกิดเซลล์เมฆ มากที่สุดฮะโอกาสฝนตกหนักมีสูง ไอ้ลมที่2ก็คือมรสุมกำลังปานกลาง อันนี้ก็คือลมที่เป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่ระดับถึงที่700 HPA นะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดเซลล์เมฆมากขึ้นเช่นกันฉะนั้นลม500ที่ผมพูดอยู่นี้ก็ยังไม่เกินระดับ700ตามภาพนะครับพี่น้องดูภาพไปด้วยมันก็จะทำให้เกิดฝนได้เล็กน้อยถึงปานกลางสบายๆนะครับเนื่องจากลมพวกนี้ดึงเข้าไป อัน3ก็คือลมมรสุม กำลังอ่อนอันนี้อยู่ในระดับ850 HPA ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้เกิดเมฆเดี่ยวนะไอ้ลมเนี้ยฝนก็จะน้อยหรือแทบไม่มีเลยอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับพี่น้อง ดังนั้นเมื่อพายุโคนีเนี่ยแม้จะสลายตัวแต่ก็ยังมีเศษเมฆกระจัดกระจายอยู่บางส่วนนะครับถูกลมระดับ500ดึงผ่านประเทศไทยไปทางอ่าวเบงกอลก็จะทำให้เกิดฝนตามแนวลมพัดดึงนะครับและพร้อมกันนั้นก็จะปะทะแล้วก็ถูกช้อนด้วยสายลมหนาวจึงเกิดฝนเล็กน้อยไปจนถึงปานกลาง ได้ง่ายๆเลยก็ผมเคยอธิบายไปแล้วก็เหมือนกับกระดานโต้คลื่นนะครับ ไหลไปเรื่อยๆไปทางทิศตะวันตกเคลื่อนไหวไปทาง ทางพม่านะครับก็จึงมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางและถึงหนักบางพื้นที่แต่ก็จะเป็นฝน ที่ตกแล้วก็ไปเลยนะครับก็ไม่ตกแช่ตั้งแต่วันที่6วันที่7พฤศจิกายนก็คือพรุ่งนี้และมะรืนนี้ที่จะถึงก็ได้แก่ภาคอีสานตอนล่างนะครับภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็หลายๆจังหวัด จังหวัดไหนบ้างผมก็จะยก เฉพาะ ทั้งสิ้น8จังหวัดก็แล้วกันนะครับพี่น้องที่มีฝนเยอะแล้วก็ลมแรงนะครับที่โดนแน่ๆนะครับก็คือตามอุตุนิยมวิทยาบอกกันพี่น้องที่มีผลผลิตเกษตรตากแดดอยู่อะไรก็ระวังเสียหายนะครับ ก็คือจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนครนายกปราจีนบุรีนะครับส่วนจังหวัดอื่นก็มีโอกาสฝนมาก ตกด้วยเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีก็เป็นจังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัด8จังหวัดนี้รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลด้วยและจังหวัดแนวของตะวันตกก็จะมีฝนในวันที่7ก็คือจังหวัดอุทัยตากกำแพงเพชรนะฮะจังหวัดริมเป็นจังหวัดแถวแถวเทือกเขาตะนาวศรีก็จะมีฝนปล่อยๆสลับเบา ก็ภูมิอากาศก็ตามนี้ครับวันนี้แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต พายุอัสนีให้พี่น้องดูว่ามันเปลี่ยนทิศครับพายุอัสนีเนี่ยก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ